เอาละครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ Dave the Diver นะครับ เริ่มเกมเลยจะได้ไม่รอช้า Let's go วันนี้ผมใส่ซับไทยมาด้วยนะครับ มันจะได้ง่ายๆ ว้าว หลังจากที่เราเล่นเดโมกันมาแล้วนะครับ รอบนี้เราตัวเต็มกันซะหน่อยละกัน เย้ พี่ตุ้ยนุ้ย กำลังพักผ่อนอยู่ครับ โอ้ย ปูหนีบ <laughs> ปูหนีบ โทษที ลอง อุ้ย อุ้ย มีคนโทรมา อ้ายโมจิโมจิ เอาล่ะเขาบอกให้กินซูชิด้วยเหรอวะ เหมือนมีคนโทรไปชวนไปกินซูชิด้วยนะฮะ ว้าว ให้เสียงภาคโดย PAZANK ฮะ อันนี้น่าจะเป็น ชื่อผู้พัฒนาเกมนะครับงั้นผมขอกดข้ามเลยแล้วกันนะ โอเค พวกเดฟมาไวจังแฮะ อ้าวก็บอกให้ฉันรีบมานี่นะ ฉันยังพักร้อนอยู่เลยนะรู้เปล่า ไหนซูชิอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องรีบร้อนหรอกดูรอบๆก่อนสิ ดูหลุมสีน้ำเงินยักษ์นี่สิ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ไม่ใช่แค่นั้น ทุกครั้งที่นายเข้าไปหลุมสีดำยักษ์เนี่ยภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อม จะเปลี่ยนไปนั่นหมายความว่า มันคือธุรกิจสุดเหลือเชื่อนี่คือโอกาส ธุรกิจอะไรนะ <laughs> ดูสิดูหน้าเดฟดิ เอาไว้เราค่อยคุยกันเรื่องนี้ทีหลัง ฉันได้ยินมาว่านายห่างหายจากการดำน้ำไปมา warm up กันหน่อยไหมล่ะ ครอบบ้านะเพื่อนของเดฟนั่นเอง เดี๋ยวฉันจะคอยแนะนำจากตรงนี้แล้วกันนายไปเตรียมตัวลงน้ำเลย รู้สึกไม่ค่อยดีแปลกๆฮะ ซูชิที่หลุมสีน้ำเงินทะเลเหรอวะ โอ้ยเอ้ยกด spacebar ดำน้ำนะฮะ ไป let's go ซ้ายขวาหน้าหลังก็ตามนั้นเลยครับ ASDW โอ้ทะเลสีครามกับปลามากมาย ฟอร์มดีนี่หว่า ก็นั่นแหละมาลองยืดเส้นยืดสายกันหน่อยเป็นไง ลองว่ายน้ำไปจุดที่กำหนดไว้สิ ด้วยชิปนายจะว่ายน้ำเร็วๆขึ้นและจำไว้ออกซิเจนนั้นมีจำกัดนะจ๊ะ อ๋อออกซิเจนอยู่ด้าน <laughs> มุมด้านซ้ายมือนะครับ โอ้เยี่ยมดูเหมือนนายจะมีฝีมืออยู่นี่นายเคลื่อนไหวอ่ะนายเคลื่อนที่ได้ว่องไวอย่างกับหอยทากน้ำจืด ยกตัวอย่างไงวะ งั้นตอนนี้เรามาฝึกอาวุธที่นายจำเป็นต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนี่เลยมีดดำน้ำ วัดมีมีดดำน้ำด้วยวะลองใช้มีดพกกับปลาตัวเล็กดูสินายกดคลิกซ้ายนะครับ ชั่ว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  <laughs> อ้าวดีมากลื่นไหลและว่องไวและสุดท้ายนายคงยังไม่ลืมวิธีการใช้ฉมวกใช่ไหม ฉมวกฉันไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้วอ่ะ ต้องเล็งก่อนใช่ไหมจากนั้น ดูแววแล้วนายคงต้องฝึกหน่อยนะ ไหนลองใช้ฉมวกจับปลาอย่างน้อยๆ3ตัวหน่อยสิ กดคลิกขวาเล็งและกดคลิกซ้าย ยิงนะครับโอเคไป let's go ยิงไม่โดนบ้าเอ้ย ชัวโอ้ยโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะเรียบร้อยครับได้ปลาทองทะเลมานะฮะ ยิงโอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้ปลาผีเสื้อพีระมิดมานะครับโอเคไปต่อไปต่อดำลึกๆหน่อยดำลึกๆหน่อยจะได้ปลาตัว ยิงโอ้ยโดนว่ะ ชวบได้โอเคเก็บครบ3ตัวแล้ว ฉันว่าอีกไม่นานนายคงจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอย top form เหมือนเดิมนะเอาละกลับขึ้นเรือกันก่อนดีกว่าไป let's go ครับ โอเคตอนนี้นายก็จับทางได้แล้ว มาเข้าเรื่องธุรกิจกันเลยดีกว่า เดฟนายชอบซูชิใช่ปะ แน่ดิเนื้อปลานุ่มๆกับข้าวที่งดงามให้ตายเถอะโคตรสุด อ่าฮะงั้นฟังให้ดีฉันมีเพื่อน เป็นเชฟซูชิอยู่เขาวางมือมาสักพักหนึ่งละ เขาน่ะมีลิ้นขั้นเทพและออกจะหัวร้อนหน่อยๆนะแต่ฝีมือของเขาน่ะรับประกันได้เลยว่าหาใครเทียบในโลกนี้ไม่ได้เลย ฉันก็เลยจะเปิดร้านที่นี่ตรงนี้กับเพื่อนของฉันเราจะเปิดร้านซูชิด้วยกัน ซูชิที่ขายที่นี่จะจากปลาสดๆที่จับได้ที่นี่นะจากทะเลแห่งนี้ ที่สามารถหาปลาทั่วทุกมุมโลกได้ นายไม่คิดว่าผู้คนจะหลงไหลคลั่งไคล้มันเหรอ แซ่บฉันอยากกินแล้ว <laughs> เดี๋ยวอยากกินอย่างเดียวเลยวะ <laughs> เดาไม่ผิดถ้างั้นทำไมนายไม่มาเข้าร่วมกับโจรภัยสุดวิเศษด้วยกันล่ะว่าไงไหนตอบมาสิ ฉันหมายถึงฉันชอบกินน่ะแต่ฉันทำข้าวไม่เป็นนะ อย่าได้เป็นห่วงไปร้านอาหารของเราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ทั้งหมดนี้ที่นายจะต้องทำคือการดำน้ำไปหาวัตถุดิบอย่างเดียวเท่านั้นฟังดูไม่เลวใช่ไหมล่ะ ถ้าปฏิเสธจะเป็นไงวะ อ่ะเนี่ยก็เนื้อเรื่องให้เรา <laughs> เนี่ยเราตกลงอยู่แล้วนะ แล้วฉันจะได้กินซูชิแบบจุใจถ้าฉันต้องการหรือเปล่าใช่ แน่นอน แต่ยังไงนะก็ต้องจ่ายตังค์นะ อยากจะไปดูแล้วว่าร้านซูชิอยู่ติดกับหลุมติดกับทะเลหลุมลานหลุมสีน้ำเงินคือทะเลแล้วกันผมเปลี่ยนเป็นทะเลได้กันนะฮะ เราว่าจะเปิดร้านคืนนี้น่ะแต่ฉันว่าไม่แน่ใจฮะว่าพร้อมหรือยัง เราไปคุยกันที่ร้านแล้วกันนะไป อันนี้คืออ๋อกับแล้วก็ซูชิ ไป โอ้ร้านสวยอยู่นะครับเหมือนใน demo เลย เฮ้ยบันโช ร้านเราพร้อมหรือยัง ก็อย่างที่นายเห็นก็ทำเวลานะ โอ้นี่คือเชฟบันโชนะฮะ โอ้เสร็จแล้วหมดแล้วเหรอเนี่ย นายคืออ๋อนายคือชาวประมงที่ครอบบ้าพูดถึงสินะ อย่างฉันต้องเรียกว่านักดำน้ำมากกว่าชาวประมงนะ งั้นหรือยังไงก็เถอะยินดีได้รู้จักฉันบันโช แล้วนายชอบกินซูชิไหมล่ะ ชอบอยู่แล้วปรุงปลาทูน่าปลาไหลไข่หอยเม่น ให้ตายสิแค่คิดก็น้ำลายสอแล้ว ธรรมดาอย่างที่คาดไว้เลย ซูชิน่ะเป็นอาหารที่รวบรวมจิตวิญญาณของท้องทะเลและผืนดิน <laughs> รีบไปแหละเข้าด้วยกัน เป็นดั่งตัวแทนของมารดาแห่งธรรมชาติเลยนะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็แค่กินให้เอาอร่อยกินปลาที่มีอยู่ทั่วไปเหมือนกับนาย ชีวิตของเราน่ะจะว่างเปล่าขนาดไหน ถ้าไม่เคยได้ลิ้มลองความวิจิตรที่มารดาแห่งธรรมชาติมอบให้ ใจของฉันสั่งให้นำรสชาติจากมารดาแห่งท้องทะเลมามอบให้แก่ทุกคน เอ้ยอะไรอะ แผ่นดินไหวครับเกิดแผ่นดินไหววะทุกคนเฮ้ย ร้านพังหมดแล้วอะ เอาละวะ โอ้ยร้านเละเลยครับทุกคน ก็แผ่นดินไหว สภาพคนข้างในนี้เละเทะไปหมด จริง ดูเหมือนว่าวันนี้เราคงต้องเลื่อนการเปิดร้านออกไปแล้วนะ นายรู้อะไรไหม ฉันใช้เงินทั้งหมดเพื่อเตรียมร้านอาหารแห่งนี้ฉันคงจะต้องหาเงินค่าซ่อมชดเชยระหว่างที่จะเปิดร้านไปด้วย ในสภาพแบบนี้นะ <laughs> หัวเราะแบบแห้งๆฮะยังไงสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดของร้านอาหารมันก็ความอร่อยใช่ไหมล่ะ อันดับแรก เราต้องการวัตถุดิบนายไปเอาอะไรมาก็ได้อะไรวะนายได้เอาอะไรมาด้วยเปล่า ก็จับอะไรมาได้นิดหน่อยนะ คิดปลาแค่3ตัวเนี่ยนะ อย่างนี้แทบจะไม่พอจะเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยซ้ำ อันดับแรก นายช่วยออกไปแล้วจับปลามาสัก7ตัวโอ้แล้วก็ แล้วเราจะเปิดแค่ตอนเย็นเท่านั้น แบบนั้นยอดขายจะไม่น้อยเหรอ นายคิดว่าเราควรจะเชิญชวนลูกค้าโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมการอย่างเหมาะสมเหรอ เพียงเพราะอยากได้เงินเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเนี่ยเหรอ นี่มันคือหน้าที่ของเชฟที่จะต้องเตรียมอาหารที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความปราณีตพิถีพิถันเฉกเช่นนักรบที่มันรับดาบให้คม นายจะต้องออกไปหาวัตถุดิบชั้นเลิศมาให้ฉันในตอนกลางวัน โอเคโมชิโอเค แล้วไง กลับมาอีกครั้งกับทะเลสีครามนะฮะโอเค จับปลาให้ได้7ตัวคือภารกิจของเราอ๋อนี่สับอ๋อ trap คือสับอาวุธนะครับ ปลาขี้ตังเบ็ดเหลือง ยิงโอ้สวย ดำลงลึกๆหน่อยก็ดีฮะ เพื่อจะเจออะไรที่เราสามารถจะ ยิงไม่โดน <laughs> กูเล็งตั้งนานบาเอ้ย ยิงไม่โดนวะ เฮ้ยนี่ไงสวยตัวที่3ครับ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วอุ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ปุ๊บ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  เงี้ยวปุ๊บ โอ้ยหลุดหลุดอุ้ยหลุดว่ะแม่งหลุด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  ปุ๊บอ่ะไม่โดนว่ะเราต้องเอาปลาตัวใหญ่ไป ให้บอลโชว์ โอ้ปลาวัวดำ <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะอัดคลิปตัดคลิปมานี่โห เสียง spacebar นี่กล้องอ่ะ <laughs> ฮือโดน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 โอ้ยปลาไม่ตัวเล็กว่ะปลาไม่ตัวใหญ่ว่ะนี่ไง ปลาการ์ตูนสวยงามครับ มันเหลี่ยมไม่ได้ทุกคนเอ้ยโดนสวย ครบยังครบยังครบยังครบแล้วหาเพิ่มหน่อยมะ ออกซิเจนยังเหลือ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาปลาการ์ตูนอีกสัก2ตัวไป นี่ไงปลาการ์ตูนเก็บไป ครับเดี๋ยวเรากลับเอ้ยนี่ไงขากลับไหนๆก็สักหน่อยละกันสักหน่อยละกันเอ้ย เอ้ยโห ยิงไม่โดนสิแปะ วูดปิ้ว เย้ เก็บมาเยอะครับออกซิเจนยังเหลือครับเก็บปลาน้ำตื้นไปก่อนแล้วกันนะ เก็บปลาการ์ตูนตัวเล็กยิงได้ว่ะ ยิงไม่โดน <laughs> กลับเถอะ โอเคครับเรากลับขึ้นครับ กลับไปที่เรือ yes sir เอาล่ะดูเหมือนว่านายจะจับมาได้พอสมควรแล้วนะ ถ้าได้ประมาณนี้ไม่นานเราอาจจะได้เงินคืนเป็นกอบเป็นกำเลยนะเว้ย ตายละ เราต้องดูเวลาด้วยนะ เราต้องรีบแล้วและเตรียมข้าวของให้พร้อมทำไมเราไม่มุ่งหน้าไปที่ร้านซูชิกันเลยล่ะไปครับ บอนโชแม่งไม่คิดจะทำอะไรเลยว่ะ โอ้วันนี้เราจับได้13ตัวครับผมแล้วก็ดำไปได้ถึง24เมตร วันนี้เราได้ปลาอะไรมาบ้างครับปลาขี้ตังเบ็ดเหลืองปลาผีเสื้อพีระมิด ปลาวัวดำแล้วก็ปลาการ์ตูนนะครับโอเคปลา ได้เวลาเก็บข้าวของแล้วเตรียมซูชิแล้วนะ แล้วก็นะนายจะสามารถลงไปดำน้ำ ได้ตอนเช้า1ครั้งและตอนบ่ายแค่1ครั้งก็หมายความว่าวันหนึ่งเราดำน้ำได้แค่2รอบนะฮะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนช่วงเย็นตอนที่เราเปิดร้าน โอเคแล้วช่วงเย็นแล้วนะฮะโอเคครับ ไปกลับร้านกัน Let's go เพลงมัน <laughs> บันโช เตรียมการไปถึงไหนแล้วล่ะ ฉันคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะ ดีเลย จะต้องเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ แล้วนายจะไปไหนล่ะน่ะ คอป้ายังไม่ได้บอกนายเหรอ นายต้องช่วยงานร้านซูชิกับฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อะไรนะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักนิด ครอบบ้าบอกฉันว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยทั้งเรื่องหาวัตถุดิบแล้วก็งานเสิร์ฟด้วย ฉันแค่ทำอาหารอย่างเดียวพอแล้วคนนั้นจะเป็นใครไปได้อีกถ้าไม่ใช่นาย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่เคยทำงานในร้านอาหารมาก่อนเลยอะ อีกเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาแล้วฉันจะสอนนายแบบรวบรัด ตั้งใจฟังให้ดิ อะไรเนี่ย เปิดหน้าวัตถุดิบข้างล่างขึ้นมาอ้อกด4นะครับเพื่อเปิดวัตถุดิบโอเค ตรงนี้นายจะสามารถดูปลาพืชผักเครื่องปรุงและอุปกรณ์อื่นๆที่นายมี ตอนนี้นายรู้หมดแล้วค่อยกลับมาดูรายละเอียดทีหลังแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ฮะ เย่ กด C โอเค เอาละทีนี้ฉันจะแสดงวิธีเพิ่มของที่ต้องใช้เข้าไปในเมนูแล้วกันนะ ไปที่กด1ครับ จะต้องหาการใส่สูตรอาหารใหม่เข้าไปในเมนูเอาไปก่อนถึงจะเอาไปขายให้กับลูกค้าได้ มันจะมีเมนูซูชิที่จะทำจากปลาที่นายจับได้มาก่อนหน้านี้ลองเลือกใส่เมนูไปดูสิ กดเพิ่มเมนูครับอ่าฮะ spacebar เพิ่มเมนู ปลาการ์ตูน12 ชิ้นตกลงครับนั่นแหละไม่ได้อยากกินอะไรเลย ตั้งค่าวัตถุดิบ ไว้เป็นแบบเติมอัตโนมัติจะช่วยให้เราสะดวกขึ้น ฉันจะเล่าอีกทีหนึ่งนะ เฉพาะอาหารที่อยู่ในเมนูเท่านั้นถึงจะขายได้ถ้าวัตถุดิบของนายหมดนายจะต้องเปลี่ยนไปเลือกเมนูอื่นไม่ว่าจะเป็นเมนู หรือว่าจะไปหาวัตถุดิบเพิ่มก็ได้เอาลิไปแหละ และนายก็ยังสามารถปรับปรุง รสชาติของอาหารจานนั้นๆได้ เอาไว้นายค่อยมาลองทำตอนที่วัตถุดิบเพียงพอแล้วกันนะ ตอนนี้นายลองใช้วัตถุดิบที่นายจับมาได้ใส่ลงไปในเมนูให้ได้มากที่สุด โอเค อันนี้เป็นปลาทองนะครับ อันนี้เป็นเราใส่ซูชิ วัวดำโอ้ อีกอันหนึ่ง เราจะเอาปลาอะไรดีปลาผีเสื้อกับ ขี้ตังเบ็ดเหลืองแล้วกันนะโอเคครับกด C เยี่ยม พวกนายจะยืนคุยกันอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม ขอชาเขียวให้ฉันสักแก้วเซ่คอจะแห้งคอแห้งจะตายอยู่แล้วเนี่ย นายคงเคยกินชาเขียวมาก่อนสินะ โอ้ไม่เลยแค่น้ำอัดลมอ่ะคิดว่านะ ชิ ฉันจะต้องบอก เดินไปที่คอบบ้าสิ โอเค แล้วกด S โอ้ ยเกินเปล่า โอ้ย perfect ว่ะครั้งแรกก็ perfect เลยอะนะใหม่ชาเขียวครับ ลูกค้าที่ได้ดื่มชาเขียวที่ในระดับดีหรือสูงกว่า จะจ่ายเงินให้เยอะ โอ้โอเคโอเคโอเคไม่เขาเรียกว่า service charge เหรออะไรอย่างเงี้ยว่า <laughs> ตามค่าชาเขียวของบอนโชนี่มันต้องอย่างงี้ ชาเขียวนั้นทำให้เจริญอาหารขึ้นไปอีก พอจะมีอะไรให้กินหรือเปล่า สั่งเก่งเหมือนเคย ไหนๆก็ไหนๆละทำไมนายไม่ลองเอาอาหารไปเสิร์ฟล่ะเขาล่ะ What the อ่ะฮะ ไงรอจนกว่าอาหารจะเสร็จ โอ้อาหารเสร็จแล้ว เดินมาที่ฉัน แล้วก็เอาอาหารจานนี้ไป กด spacebar ครับ คุณสามารถพุ่งตัวตอนเสิร์ฟอาหารได้ด้วยใช้ shift อ๋อการพุ่งตัวนะครับ อย่าลืมว่าดูค่าพลังของตัวเองด้วย โอเค ปู๊ดนี่หลอดม่วงๆครับ โอเค ฮัลโหล อะไรนะ นายบอกว่าจะส่งพัสดุมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อะไรกันวะเนี่ย ขอฉันไปเช็คก่อน อ้าว แล้วซูชิอ่ะเขาบ้าไม่เคยจะกินอะไรหรอก เขาเอาแต่ <laughs> พุทลุก พุทนั่ง <laughs> อย่างนี้แหละ <laughs> อะไรส่วนอาหารเอาไปเสิร์ฟให้คนอื่นต่อไม่ได้ เพราะงั้นเราต้องทิ้งมัน โอ้ยดูน่าเสียใจได้ออกนะ ถ้าเอาไปทิ้งอ่ะบันโซซูชิจะไม่มีวันเสิร์ฟของเหลือ เราจะไม่เอาอาหารที่ทำให้ลูกค้า แล้วมาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะซ้ำหรอก ก็ได้ กด Q ทิ้งครับ โอเค ทุกอย่างดูพร้อมแล้วล่ะ ฉันไม่ได้ทำอาหารให้ลูกค้ามาสักพักใหญ่แล้ว ประมาทอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อย่าลืมปุ่ม E หลังจากที่เลือกเมนูเสร็จแล้ว เพื่อการเปิดร้านล่ะ โอเคครับ เราขอเช็คเมนูอีกรอบนึง โอเค เดี๋ยวเราเปิดร้านครับ เปิดร้าน เพลงมันมาก โย โย โอ้ย คนมาเร็วจังวะ มีใครอยากได้ชาไหมครับ มีใครอยากได้ชาไหมโอ้ซูชิมาแล้วครับ มีใครอยากได้ชาไหม ชาเขียวร้อนๆ ไม่มีอ่ะ ไม่โอเค ไม่มีก็ได้ finish โอ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นพ่อหนุ่ม มาแล้ว โอเค เสิร์ฟคนไหน คนไหน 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 คนเอาคนไหนก็ได้ครับ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน ใกล้ๆ ยังไง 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 โอ้ยได้9 บาท โอ้ยได้9 เหรียญว่ะ นี่ ไปเลย อร่อยไหมครับลูกค้า ใครอยากกินชาไหม ใครอยากได้ชาไหมครับ โอ้ย เดินไกลๆก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ โอ้ย เดินช้าจังวะบอลโช เอ้ยไม่ใช่ เดฟ มั่วตัวไปหมดละ โอ้ ใจเย็นนะ กำลังไปเสิร์ฟ โห ไกลจังวะ เร็วเร็วเร็วให้ไวให้ว่องให้ไวให้ว่องบอลโช ลูกค้ารอแล้ว เอ้ย โอเค เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย โอ้โห มีคนขอชา เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ รอแป๊บ S ไหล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  โอ้ย perfect ว่ะโอ้โหสุดยอด ช่ำชองในการชงชา ไอ้ยมีคนขอชาอีกแล้วรอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่ผมมาแล้วผมมาแล้ว รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นใจเย็นมาโชว์ใจเย็นลินชาก่อนต้องใช้สมาธิมาก โอ้ยเขี่ยล้น <laughs> เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ เอ้ยล้นอ่ะขอโทษเอ้ยใจเย็นนี่โหรีบร้อนจังอ่ะ มันก็มีผิดพลาดกันได้ไง ใจเย็นนี่เอ้ย ฉันจะไปอร่อยจังเลยโหได้4 บาทเอง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ถึงเวลาปิดร้านบันโชซูชิปิดร้านครับ วันนี้เราขายได้55 เหรียญ คุณได้รับไฟแห่ง ยอดฝีมือเย้ โมชิโมชิโมชิ เฮ้ย เสร็จงานของวันนี้สักทีฉันปวดหลังปวดขาหมดแล้วเนี่ย นายออกจะงุ่มง่ามไปหน่อยแต่ถือว่าไม่เลวสำหรับวันแรกครั้งหน้าพยายามให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยนะ ฉันคิดว่าจะพูดเป็นคำชมแล้วกันนะ ลูกผู้ชายไม่ควรพอใจคำชมเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละดื่มฉลองให้กับการเปิดร้านซูชิบันโชหน่อย อะไรคุยกันสองคน อ๋อแล้วก็มี ไอ้นี่นี่หว่า ชนอะไรวะ โอ้ what the เดี๋ยว โอ้โห โดนเขมือบไปแล้วจ้า เรียบร้อยครับพัสดุของคอบบ้าไม่ถึงครับ โอ้โหวันที่2วันนี้ฟ้าแจ่มใสเหมือนเดิมเอ้ยสายเข้าวะ เฮ้ยนายใช่คนที่มาดำน้ำแถวๆนี้หรือเปล่า คงใช่แหละเดี๋ยวนะ ฉันคิด <laughs> ฉันคิดว่าจะดูเป็นมืออาชีพกว่านี้ซะอีก ฉันได้ยินที่เธอพูดนะรู้ไหม ยังไงก็เถอะนายช่วยทำให้ฉันทำอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม ก่อนอื่นเธอจะไม่บอกฉันหน่อยหรอว่าเธอเป็นใครอะฮะ ฉันเอลลี่ฉันเรียนสาขา ชีววิทยาที่บัณฑิต วิทยาลัยในท้องถิ่น ฉันมาเพื่อตรวจสอบหลังพบรายงานความผิดปกติในบริเวณนี้เข้าใจยัง ก็ได้ก็ได้แล้วเธอต้องการอะไรอ่ะ ฉันอยากจะศึกษาระบบนิเวศของทะเลก่อนอื่นหาสาหร่ายอาก้าแล้วก็ปลาดาวสีแดงให้ฉันสักหน่อย และฉันว่าจะไม่ใช่ความคิดที่ดี ถ้าจะเอาแต่ อย่างใดอย่างหนึ่ง หาไปฉันอย่างละสองแล้วกัน อะไรวะ คำพูดของเธอเนี่ยชวนให้เป็นเสียซะจริงเลยอ่ะ ฉันจะให้รางวัลแต่ถ้านายไม่อยากได้ ฉันก็ไม่ว่าอะไรนะ โอ้รางวัล โอ้ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่ ฉันก็แค่บอกว่าเธอช่วยพูดให้ดีกว่านี้หน่อยอะ ยังไงก็เถอะ แต่ช่วยรีบด้วย อย่าอึดอัด เฮียเหมือนเจม เอ้ยเรามีโทรศัพท์ด้วยครับทุกคน อ๋อ กด ESC เพื่อเปิดโทรศัพท์ แล้วเปิดมาทำไม อ๋อ โทรศัพท์ครับ เอ้ยโทรหาบอลโชว์ได้ด้วยเหรอ นายมีประเด็นอะไรปะอยู่ใกล้ฉันแค่ <laughs> จะโทรศัพท์เพื่อ มันเปลืองค่าโทรศัพท์รู้เปล่า คุยกับฉันเป็นๆนี่ โอเคโอเคโอเค <laughs> อดิจี้อดิจี้ชอบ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  โอเคครับ ได้เวลาไปทำภารกิจของวันนี้กัน เก็บสาหร่ายอาก้า2ชิ้น แล้วก็ปลาดาวทะเล2สีแดง2ชิ้นครับ กลับเข้าสู่ทะเลอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามีภารกิจที่เราจะต้องตามหาปะการังอาก้าแล้วก็ ขอนิดนึงนิดนึงไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเสียเที่ยวเดี๋ยวเสียเที่ยวเฮ้ยกล่องสมบัตินะเฮ้ย มาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ปุ้ง what the what เฮ้ยนี่ <laughs> กูจะตีโดนไหมเนี่ยณตอนนี้ครับยังไม่เจอเขายังไม่เจอที่เรียกว่าสาหร่ายเลยนะฮะ อะไรวะไม่ใช่สาหร่ายดิ โอ้ย กระตุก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  เอ้ย เฮ้ยเราดำลึกเกินไปครับ ปลามึงแรงเยอะจังวะ เฮ้ยเจอสมบัติอีกแล้วครับทุกคนโอ้สวย เฮ้ยอะไร สวย วัวปิกัสโซ วัวปิกัสโซว่ะ เดี๋ยว ขอลองหน่อยนะ โอ้ยออกซิเจนโอ้ถังออกซิเจนได้รับอาวุธฮะ เฮ้ยปลาตัวมันเริ่มเลยอีโดนกูโดนกูไอ้ยา นี่ง่ายนี่ตีนี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  จะตายกูไหมเนี่ยนี่นี่ นี่นี่โอ้ย หลับแล้วไงหลับแล้วไง <laughs> ตายยากจังวะ อีตายยากจัง อี อี ตายเถอะอี <laughs> มันไม่ตายว่ะ มันไม่ตายตายกูเถอะขอร้องแหละโอ้ยเอ้ยตายแล้ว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 มาโอ้ยหลุด อย่า เย่ตายว่ะ ตายสักทีไอ้บ้าเอ้ย โอ้ เยี่ยม very good โอ้ยเราเก็บได้แล้วนี่ไง นี่ไงเก็บ นี่ เฮ้ยเราได้แล้วว่ะทุกคนโอเคสวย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  เราได้ปะการังอาก้ามาแล้วครับเฮ้ย ฉันคิดว่าไม่ควรไปยุ่งกับมันแล้วกันนะ ทันไหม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 เอาละกูจะทันไหมเอา ทันทีทันทีขอร้องขอร้องขอร้องปรีดปรีดปรีดทัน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  โอ้ทัน โอ้ย โอเคครับเราได้ปะการังอาก้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ยังได้ปลานกแก้วหัวโหนกมาด้วยนะครับโอ้ สุดยอด เนี่ยกูชอบบอนโชเดฟเมื่อวานเริ่มเข้าที่เข้าทางดีหรือยังอะ ฉันเจอพวกปลาดุดุเยอะเลย ให้ลงไปลึกกว่านี้ก็คงไม่ง่ายแน่ๆเลยว่ะ ฉันสังเกตว่าปลาในทะเลดูก้าวร้าวจนน่าแปลกใจนะ หรือจะมีอะไรไล่ต้อนให้พวกมันจนมุมหรือเปล่า พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมนายไม่เอาปืนไปด้วย เอาไปกับฉมวกน่ะ ปืน มีปืนด้วยเหรอ ฉันมีเพื่อนที่รู้จัก ฉันมีเพื่อนที่มีความรู้เรื่องปืนอยู่นะไว้ฉันจะแนะนำให้นายรู้จักแล้วกัน ดัสโทรมา โมชิโมชิ ว้าวเขาบ้า นานแล้วเนี่ยผู้ชายหน้ามึนที่อยู่ข้างๆนายเนี่ยมันเป็นใครกันนะ โทษทีนะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยที่จะพูดกับคนแปลกหน้าฉันเดฟเป็นนักดำน้ำอาชีพโว้ย น่าสนใจว่ะฉันคิดว่านักดำน้ำต้องหุ่นนักกีฬากล้ามเป็นมัดๆนายนี่ท้าทายความรู้เดิมของฉันสุดๆไปเลย <laughs> ปากแซบจากวดัดว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะ แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะ ฉันขอนายแบบเข้าประเด็นเลยนะ ฉันเพิ่งจะทำธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยแหละ แล้วตอนนี้ฉันต้องการอาวุธหน่อยอ่ะดัตฉันต้องการให้นายช่วยวะ Star Stella ซีซั่น2เพิ่งจบพอดีฉันจะรับฟังละกัน <laughs> การ์ตูน <laughs> คืองี้ ฉันได้ค้นพบ กับทะเล ยักษ์ที่โคตรน่าสนใจสุดๆเลยทุกครั้งที่นายดำลงไปเนี่ย ภูมิประเทศและระบบนิเวศภายในนั้นเปลี่ยนไปเยอะเลย ที่น่าแปลกก็คือพวกอาวุธที่เจอในใต้น้ำจะพังเมื่อเอาขึ้นมาข้างบนน่ะ ฉันอยากจะให้นายช่วยสร้างอาวุธที่สามารถเอาไปใช้ข้างล่าง ให้เราหน่อย ก็น่าสนใจอ่ะ นายกระตุ้นต่อมในฐานะนักวิจัยอาวุธเลยนะขอบอก ตามสมมติฐานของฉันเนี่ยอะไรก็ตามที่ไม่ได้ใช้วัตถุดิบได้มาจากทะเลนะก็พังทุกชิ้นน่ะ โดยเฉพาะพวกปืนที่มีชิ้นส่วนละเอียดอ่อน ถ้างั้นเราคงจะต้องไปหาวัตถุดิบจากทะเลกันเองสินะ เฮ้ยเดฟถึงเวลาที่นายจะได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะดำน้ำแล้วนะ ให้นายท่านดัสประจักษ์แล้ว <laughs> แล้วทำไมฉันต้องพิสูจน์ตัวเองกับนายด้วยวะ แค่บอกมาว่านายต้องการอะไรอะ จากที่ดูแล้วนายยังไม่ได้มีอาวุธสักมีปืนสักอันเลยสินะงั้นเริ่มต้นจาก ง่ายๆก่อนละกันฉันคิดว่าฉันต้องใช้เชือกหนึ่งม้วนแล้วก็ เศษเหล็กหนึ่งอัน ได้ยินข่าวแล้วใช่ไหมเดฟ เข้าไปในทะเลลงไปในทะเลแล้วก็เอาเชือกแล้วก็เศษเหล็กมากลับมาแล้วกันนะ อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าออกซิเจนในหมดกลางระหว่างทางแล้วก็นายจะเอาของกลับมาได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นจำไว้ให้ดีๆล่ะ สำหรับ part นี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า See you again the next time ไว้เจอกันครับ